สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวัน พฤหัสที่ 25 เมษายน 2567 นะครับซึ่งตรงกับวันแรม 2 ค่ำเดือน 5 ปีมะโรงนะครับผมนะวันนี้นะครับดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังคำพยากรณ์ของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะครับคนที่ชมทาง TikTok กด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับเพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผม สีนำโชคของวันนี้นะครับก็คือสีแดงนะครับสีที่อุปถัมภ์นะครับวันนี้ก็คือสีฟ้าและสีเขียวสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีเทาและสีม่วงนะครับผมเลขนำโชคของวันนี้นะครับได้แก่เลข1เลข5เลข4เลข6และเลข9นะครับผมสนใจดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าดูดวงหรือค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่599 บาทนะครับ ใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้ากดแล้วไม่ไปก็กดติดตามโปรไฟล์ก่อนแล้วก็ทักมาทาง inbox ของ TikTok นะครับ คนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ สอบถามโอนเงินจองคิวได้ที่ inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่ะนะครับพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะมาดูกันว่าดวงชะตาของคนที่เกิดทั้ง7วันจะเป็นอย่างไรใครชมจนจบขอให้ร่ำให้รวยประสบความสำเร็จนะครับ นะใครที่เพิ่งชมคลิปอาจารย์มาครั้งแรกก็อย่าลืมติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ด้วยมานะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่2ดาบวันนี้กิจการงานของคุณค่อนข้างจะต้องระวังความขัดแย้งการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับต้องนิ่งเข้าไว้ครับอย่าลังเลอย่าคิดเยอะนะครับในวันนี้นะจงเชื่อใน จิตใต้สำนึกของตัวคุณเองนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับโชคลาภนะการลงทุนยังไม่ค่อยดีเก็บเงินเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าลงไปก็มักจะ 50-50 นะครับสุขภาพนะครับช่วงนี้ระวังในเรื่องของความคิดความเครียดหรือน้ำเหลืองเสียภูมิแพ้นะครับความรักคนโสดวันนี้ให้ระวังการมีปากเสียงกับคนคุยหรือคนที่กำลังคบนะยังไม่ค่อยดีนะคนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากการไม่เข้าใจกันหรือความคิดเยอะคิดมากของตัวคุณเองนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ขอกับองค์พระแม่กวนอิมนะครับหรือพระแม่สุรัสวดีนะครับจะได้มีโชคมีลาภนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับ วันนี้ใช้ไพ่ขอบทองนะฮะโอ้โหได้ไพ่6ถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณดูเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ว่ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือนะครับถึงจะเหนื่อยแต่ก็นะครับงานดีเงินดีด้วยนะครับการเงินวันนี้นะครับจะประสบความสำเร็จจะมีโชคลาภจากผู้ใหญ่หรือว่าเด็กๆเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะครับ การเงินนั้นลงทุนก็มักจะถูกตัวนะครับวันนี้สุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของการทานน้ำน้อยนะครับ ดูแลร่างกายกันด้วยเนาะอากาศร้อนๆความรักคนโสดนะครับวันนี้จะได้เจอคู่ที่ต่างวัยนะครับหรือว่าเป็นชาวต่างชาตินะคนที่มีคู่นะครับผมวันนี้ความรักถือว่า happy มีความสุขนะครับใครที่กำลังงอนกันอยู่ก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาไกล่เกลี่ยทำให้ความรักของคุณนั้น happy มากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศนะครับปางขจัดอุปสรรคนะครับผม ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ โอ้โหได้ไพ่ Knight of Wands นะครับหรือว่านะ ไพ่อัศวินไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมแล้วนะครับถือว่าต้องขยันต้องลุยต้องสู้นะครับงานถึงจะดีนะครับนะอยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้อะไรนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะมักจะได้จาก เรี่ยวแรงหรือความสามารถของตัวคุณเองนะครับสุขภาพนะวันนี้ต้องบำรุงร่างกายกันหน่อยเนาะนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปสุขภาพเริ่มดีขึ้น ความรักคนโสดนะครับช่วงนี้คุณต้อง action คุณต้องแบบพูดคุยกันเข้าใจกันนะครับความรักถึงจะดีนะ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักคุณต้องนะครับหมั่นที่จะเอาใจใส่กันบ้างนะครับอย่ามัวแต่ทำแต่งานนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปไหว้ องค์เทพนักรบนะครับพระขันธกุมารพระนเรศวรมหาราชนะถ้าเป็นของจีนก็ทางกวนอูอะไรประมาณนี้นะครับก็จะดึงดูดโชคลาภได้นะครับผม ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืน วันนี้ได้นะครับไพ่เศรษฐีนีคือ9เหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจะจับอะไรมือก็ขึ้นนะครับแต่บางทีคุณก็เป็นคน introvert คือ ไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครสักเท่าไหร่เนาะ ซึ่งนะครับการเงินก็เช่นกันในวันนี้ถือว่าจะมีโชคลาภจากสิ่งที่คุณนั้นคาดหวังเอาไว้ด้วยนะครับนะวันนั้นทำบุญสวดมนต์หรือว่าการค้าการขายนั้นการเงินก็สะพัดเลยนะ สุขภาพนะครับช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของโรคเครียดนะครับหรือว่า กำลังแบบคิดเยอะคิดมากนะครับเนาะ ความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้มักจะมีคนเข้ามาแต่คุณไม่ค่อยสนใจอยากอยู่คนเดียวมากกว่านะครับ คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาความรักมักจะทำให้คุณอึดอัดจน บางครั้งแบบอยากปลีกวิเวกอยากอยู่คนเดียวสักพักอะไรประมาณนี้นะ ก็ต้องคุยกันมากๆนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้นะครับองค์พระแม่ลักษมีนะครับจะได้มีโชคมีลาภและพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับ ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีวันนี้กิจการงานของคุณได้ไพ่ เด็กถือดาบนะครับนะวันนี้คุณก็ต้องจริงจังกับสิ่งที่คุณทำด้วยนะครับบางทีบางครั้งเจออุปสรรคนิดหน่อยคุณก็อยากจะถอยแล้วนะครับอาจารย์แนะนำว่าต้องจริงจังนะการงานของคุณถึงจะไปได้ดีนะครับมองข้ามปัญหาเล็กๆน้อยๆไปบ้างนะครับนะ แล้วก็ทำการงานได้อย่างมืออาชีพนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้มีเงินเข้ามาอยู่นะครับแต่ว่าค่อนข้างจะเครียดนะครับหรือว่ามันไม่ค่อยได้ดังใจก็ต้องปรับตัวเองนะครับให้มันดีขึ้นเนาะ สุขภาพนะครับช่วงนี้ให้ดูแลร่างกายกันหน่อยนะครับอากาศร้อนทานน้ำเยอะๆนะครับนะอย่าขี้หงุดหงิดนะครับความรักคนโสดวันนี้คุณค่อนข้างจะไม่ค่อยพอใจไม่ค่อยถูกใจกับความรักของคุณสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องบอกว่าปรับที่ตัวคุณนะครับนะเพราะคุณค่อนข้างจะงี่เง่าหน่อยวันนี้นะครับ คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากคุณเป็นคนที่จุกจิกจู้จี้วุ่นวายนะครับต้องใจเย็นๆนะความรักจึงจะดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับเขาบอกว่าให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่เป็นเด็กๆนะเทพกุมารอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าพระพิฆเนศปางประทานพรแล้วคุณต้องใจเย็นลงด้วยนะครับนะความ รักการเงินถึงจะดีขึ้นนะครับไปต่อครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับผม โอ้โหนะครับ ได้ไพ่6ถ้วยนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมและกิจการดีมากนะครับงานของคุณนั้นไปได้ดีเลยแต่ผู้ใหญ่ค่อนข้างจะขี้บ่นนะครับแต่เขาบ่นด้วยความรักแหละเนาะนะครับดูเหนื่อยแต่ก็ยังโชคดียังมีคนอุปถัมภ์นะครับการเงินวันนี้จะมีคนให้การช่วยเหลือนะครับถือว่าโชคดีมากๆในเรื่องของเงินเนาะสุขภาพนะครับให้ระวังในเรื่องของอาการทานน้ำน้อยนะครับผมก็ดูแลร่างกายกันด้วยเนาะ ความรักคนโสดวันนี้คุณอาจจะได้เจอคู่ต่างวัยหรือจะเป็นต่างชาตินะครับเข้ามาคนที่มีคู่วันนี้คุณจะได้รับของขวัญของรางวัลจากแฟนนะครับหรือกำลังงอนกันอยู่ก็จะมีผู้ใหญ่คอยมาไกล่เกลี่ยให้ความรักมีความสุขครับมาวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับหรือจะเป็นพระพิฆเนศปางเสวยสุขครับผมท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่นะครับ1ไม้เท้าโอ้โหนะไพ่ใบนี้นะครับมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆเข้ามาโอกาสดีๆในเรื่องงานนะครับโดยภาพรวมนั้นถือว่าดีนะครับนะคุณอาจจะมีไฟในการทำงานนะครับนะ แล้วก็นะครับคนที่ตกงานก็จะได้งานครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ถือว่ามีโชคลาภจาก เพื่อนๆหรือว่าคนที่หยิบยื่นมาให้นะครับ สุขภาพนะครับนะดูแลร่างกายกันด้วยเนาะทำงานหนักเกินไปก็บำรุงร่างกายกันหน่อยความรักคนโสดวันนี้จะมีคนมาแอบชอบแอบนะครับปิ๊งนะครับแล้วก็นะคนที่มีคนคุยอยู่แล้วก็มีการขยับสถานะขึ้นไปได้ด้วยนะครับคนที่มีคู่ช่วงนี้ความรักแฮปปี้มักจะนะครับมีความสุขแล้วก็จะอาจจะเริ่มทำกิจการหรืองานอะไรบางอย่างทำให้นะเป็นของครอบครัวนะครับก็ขอให้นะ ทำให้รอบคอบแล้วก็พูดคุยกันเยอะๆนะครับวันนี้นะขอพรขอโชคลาภอย่าลืมไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับไปไหว้พระปางประจำวันเกิดนะพระปางนาคปกนะครับจะได้มี ความโชคดีมีโชคลาภนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับนะ วันนี้อาจารย์มีข่าวดีจะบอกว่าใครที่รอแนวทางตัวเลขของวันที่2เนี่ยนะครับคนที่ชมทาง TikTok นะครับ กด นะครับสามารถกด สมัครสมาชิกรายเดือนกับอาจารย์ได้นะครับเนาะนะก็จะได้รับคลิปตั้งแต่วันที่ 25 เป็นต้นไปนะครับเนาะจะได้นะเป็นแนวทางส่วนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกรอค่ำๆวันที่1นะครับอาจารย์จะอัพคลิปให้นะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ